ก็สวัสดีครับ ก็อันนี้ก็พามารีวิว TR พัทนะครับ อันนี้ก็อยู่กับอีกคนนะครับ ชื่อว่าแอนนะครับหวัดดีดิ
สวัสดีครับ ผมแอนนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวกันไม่มีอะไรมากครับ
ก็วันนี้นะครับ ก็จะพาไป ดูการแข่งขันนะครับ รอสักครู่นะครับ ปะ อันนี้ก็เล่นสายเกตนะครับ อันนี้ซ่อนชุดเอาไว้นะครับ อันนี้ก็จะพาดูอลินนะครับ อันนี้เป็นอลินสายเกตนานนะครับ เกตนานเกตไวนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ใส่เซ็ตเขียวก็เลยไม่ได้ เกตนานเหมือนคนอื่นๆอันนั้นนะครับ แต่ว่าใส่อลินก็สุดยอดละ ก็จะซ่อนชุดเอาไว้ รอสักครู่นะครับ กดไปก่อนก็แล้วกัน เพื่อไม่ให้เสียเวลา
เพื่อไม่ให้เสียเวลาการเล่นเกมนะครับ เราจะลุยกันเลยนะครับ โอ้ ฟิน มีปัญหาอะไรติดต่อเราได้ทาง Facebook นะครับ เดี๋ยวเราจะส่ง
ไว้ทางใต้คลิปเลยนะครับ
เขียนข้อ
ถ้าใครเล่นอยู่ก็แอดมาได้นะครับ หรือว่าขอเข้ากิวมาได้นะครับ ถ้า กิวยังไม่เต็มนะครับ แต่ว่ากิวจะคัดออกทุกๆ1สัปดาห์นะครับ
สำหรับทุกๆคนที่ยังไม่มี TR พัทนะครับ ติดต่อทาง Facebook ได้นะครับ เราจะส่งไว้ทางใต้ล่างคลิป
แหมแบตไม่ติดสักที แบตด้วย
ลองสังเกตด้านหน้าดูนะครับ วันนี้เราก็จะมา เกตคนหัวกิวนะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็กระโดด แล้วก็ติดตามผลงาน
อันนี้ก็เกตแล้วนะครับ เมื่อกี้ใครชนเรานะ
ไม่มีใครชนนะครับนอกจากผม หรือคนน่าจะไม่มี โอ้ย มีหัวคิว ตายตายตายเย้
แม่ นิดเดียวเอง อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะ ใจร้อนไปหน่อย รีบกดซะ เปิดไมค์ดิ ก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ ก็อันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ มีอะไรก็ติชมกันได้นะครับ
คลิปแรก
ที่จริงก็อัดมาหลายคลิปแล้ว แต่ว่าไม่เคยจะลงสักทีนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ แล้วเวลาลงคลิปมันก็ใช้เวลานานนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลามากเท่าไหร่นะครับ
แล้วเราก็อยู่ได้ไม่ดึกครับ ประมาณเที่ยงคืนนะครับ 5 ทุ่มเที่ยงคืนไม่ดึกครับ เฮ้ยระวัง
ไปไกลๆเลยชิว โอ้ย แม่
ไปแล้วนะ ไป จำครับ ซูรี่บัฟหมดเลย ไป โอ้
เมื่อกี้ใครตายนะครับ
ไม่มีใครตายนอกจากเรา อันนี้สิ่งที่มีค่าครับ ทันใดนั้นเขาโดนผมเข้าสู่ กว่าเขาจะพ
เราจะไม่ยอมแพ้นะครับ
ยักหน้าเกตครับ นานนาน ดีนะครับ ดี คุณอินนะครับ ตอนนี้คุณอิน เล่นชัดมากครับ ตอนนี้คุณอินใกล้ตายเลยครับ ระวังนะ ตายโหง
อึดครับอึด
แม่ครับโทษโทษ ทำไมคุณอินกล้าคุณแล้วคุณก็ไม่โดดไปเลยครับ โดดไปเลยครับ กลัวอะไรครับ หรือว่าคุณไม่กล้าครับ ดีมากครับ คุณตายไปหนึ่งตัว
อโหสิครับ
มีเกียรติจริงๆนะครับ คุณลูกเจี๊ยบแดนตายโหงครับ
<laughs>
เข้า
จะถึงอยู่แล้วนี่
เป้า ปลาหมึกคารูตูดครับ
อ่ะก็ ขอจบ การอัดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็ จะ ก็จะมา พามาดูอะไรใหม่นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ
ติดตามผลงานต่อไปได้
ขอบคุณ
ใน Facebook เลยนะครับ
ก็แล้วถ้า อยากให้แคสเกมอะไรก็บอกมาได้นะครับ ก็จะลองเอาไปคิดดูครับ <laughs> ก็ขอบคุณมากครับ